ก็จะเป็นการจุดเทียนชัยมงคลนะครับ โดยพระเถรานุเถระ ที่จำนวนสี่รูป ซึ่ง ประกอบด้วย
เลยค่ะเข้ามาเราใกล้ๆนะคะเป็นตัวแทนลูกหลานญาติโยมที่อยู่ข้างนอกนะคะอาจจะเข้ามาลำบากนะคะอ่ะเข้ามาแม่ยินแม่อ้วนมา พี่บัวนะแม่ไก่มาส่งตัวแทนมาเร็ว มาเร็วมา ส่งตัวแทนมาค่ะมาเลยค่ะ นะคะ เข้ามานะคะ อ่านะคะโอเคนะคะ อ่านะคะพวกเราเป็นตัวแทนนะคะตรงนี้ก็ได้ค่ะนะคะตรงนี้ก็นั่งตรงนี้ก็ได้ค่ะนะคะอ่านั่งตรงนี้ก็ได้ค่ะเดี๋ยวท่านจะเมตตาค่ะอ่าพวกเราพร้อมแล้วนะคะพร้อมแล้วก็อ่ะยกถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์เลยนะคะ ข้างนอกสาธุนะคะสาธุสาธุ สาธุอนุโมทามิ
ครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ได้ร่วมกัน ริสา ศรีสารติวงศ์ คุณสุธิดาเฉยพ่วง ค่อยๆนะครับฟ้อนเสือมันจะยกขึ้น แล้วก็เดินยกเท้า หรือนั่ง คุณสุธิดากฤษดาธิการ คุณอำไพกมลแห่งรัตนกุล คุณวันริชดา กิติธงโสพล คุณนิกตั้งนรงค์ สิริ คุณสุมนาเชื้อทองดี คุณสมานกองแก้ว พร้อม ภริยาอดีตปลัดจังหวัดลำพูน คุณสิริกุล คุณโอปการพันธ์ คุณพรพรหม ลีนุชพงศ์ คุณสุภาพร ประทีปณถลาง คุณแม่ สุรีใจคำตัวแทนมูลนิธิบ้านพุทธรักษ์ นายแพทย์สราวุธวัฒนาเสลารัตน์ และแพทย์หญิงกัลยาวัฒนาเสลารัตน์ สำหรับ ท่านนายแพทย์สราวุธ และ แพทย์หญิงกัญญารัตน์กัลยานะครับ เป็นด้านล่างเนาะฮะด้านล่างเริ่มต้นจาก ข้างล่างหน้าพระ ประธานนะครับ ที่จะประกาศต่อต่อไปเป็นเป็นจุดเทียนด้านล่างนะครับมีเจ้าหน้าที่อยู่แล้วลงด้านล่างเลยนะครับ คุณณัฐวสุ จตุพิทอมร คุณเล็กแซ่โฮ พันเอกอภิชาศรีจิรภาสเพราะและคุณอิงณภัทรปิยวิชิตศักดิ์ คุณนิคมกุมพีพงษ์และคุณวันธนากุมพีพงษ์ ตัวแทนครูรุ้ง คุณพิมพัชชาพิมรัตนากุลและคุณศิวโรจน์สุรเลิศรังสี คุณชมพู คุณพงษ์ สวัสดิ์ คุ้มธรรมพินิจ คุณนิสิตคุณสุรีรัตน์ เติมสมบัติบวร และคุณเมล่า โอมานะครับจำนวนยี่สิบเก้าท่าน
ตักสอง ตักสอง จุดเทียน สองตักสองตักสาม จุดจุด
ถือว่าเป็นมงคลอย่างยิ่ง ในสถานที่นี้ดังที่พระคุณเจ้าได้เทศนาในช่วงเช้า ว่าจะเป็นการประกาศ ให้พุทธศาสนา ประดิษฐานก็ในช่วงลำดับแรก ก็จะเป็นการยก พระประธาน ขึ้นมาวางไว้บนหมอนที่จัดไว้ ในอุโบสถนะครับ เมื่อ ยกขึ้น พระสงฆ์พิธีทั้งปวงก็จะได้ สวดชยันโตนะชยมงคลตามที่พระคุณเจ้าได้ แจ้งแล้ว ส่วน ญาติธรรมทุกท่านก็ร่วมนะครับใครสวดได้ก็สวดให้ดังๆเป็นการ ถวายเป็น พุทธคุณ เจ้าหน้าที่ก็จะลั่นฆ้องชัยไปด้วยนะครับ
ลองลองก่อนลองก่อนถ้าได้ก็ ได้ ได้ก่อนได้ก่อนได้ก่อนวางวางเลยวางลองลองวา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 งเดี๋ยวอย่าเพิ่งลุก วางลงมา ลงลง ลงก่อนเดี๋ยวปรับสายหน่อย เพราะว่ามันยกด้านหลังก่อน ด้านหลังมันขึ้นก่อน วางวางก่อน ลงก่อนลงอีกก่อน พอด้านหลังลงพอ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 
ใส่ดึงข้างหลังไว้
ดึงสายข้างหลังไป
ดึงสายดึงดึงไว้
อ่า
นิดนึงนิดนึง
สาธุ
ขึ้นขึ้นลง
ลอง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 นิดเดียวลองนิดเดียวลอง
นิดเดียวเลย
ไหนก่อนเลย ข้างหลังขึ้นก่อนเดี๋ยว โอเคพอแล้ววางก่อนวางก่อน
โอเควางก่อน
วางไหม
ครับพร้อมแล้วนะครับ
เทียนโต โพธิยา โม เลสกยานัง
คล้องคล้อง
เอวังตวัง ชยโย ชยมังคะเลอปราชิตาบาลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโต ปโมทาเตสุนาคาตาสุมังคลังสุปปาตา คโน จะ โตจะสุเยตังพระมจาริปทาทินังกายกรรม วาจากรรม เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงก็ทำปฏิบัติตาม พอกลับมาถึงวัดก็เลยถามโยมโยมหลวงตาเราจะไปทำบุญกับใครเนาะทำบุญโดยอะไรเนาะ ได้รับคำตอบบอกว่า เป็นบุญประจำวัน ได้รับการถ่ายทอดได้รับความเมตตาได้รับ การชี้แนะจากพระเดชพระคุณหลวงปู่ ให้กลับมาบ้าน เอาเลยเอาเอา โพธิยาโมเรสังกยาทังนาทิวันตโน วังตวังวิชโยโหติจยันตุจยมังคะเรอปะ ทิตวันลังเกสีเสปตวิโภกะเรอภิ เกทองปะพุทธานังทาคาปัตโตปะ ทาติสุนัขขตังสุมังครังสุปหาตังสุ ทิตังสุขโน สุมโหโตจะสุเยทังสัมมจาริสุปทาทินังกายกรรมังวาจากรรมังปะ ปะทาทินังมโนกัมมังปณิทิเตปะ ทินาปะทาทินานิกัตตวานรพันตาเถปะทาทิโตโพธิยาโมเรสังกยานังนาทิวัตต เอวังตวังวิชโยโหติจยันตุจย กะเรอปาราชิตปันลังเกสีเสปตวิ กะเรอภิเสเกสัมปพุทธานังอัป ปัตโตปะโมทาติสุนัขตังสุมังคลังสุภา ทังสุพันธาเถปทาทิเนชยันโตโพธิยาโมเรสังปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาณปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะ ทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสภุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสา ติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ตะ พลวัตตะโกวันนวัตตะโกสุขวัตตะโกตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวรา กาจันตุจุปัตตวาอเนกาอันตรายาปิวิ จัสาชยเสติทานังลาพังโสติภะไค สุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวัดเทใจ วาสัตวานโยจะ วาสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพ วาตาสัพพพุทธานุภาว นาสทานโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังราตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาว นาสทานโสติภวันตุเตภวตุสัพพ คารัง คันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ ภาเวนัสทธาโสที ภาวันตุเต สาธุดังๆสามครั้ง สาธุ สาธุ สาธุ
ครับในช่วงนี้ก็ถือว่าได้อัญเชิญพระประธานได้มาประดิษฐาน ไว้ในอุโบสถเรียบร้อยในการ
คิวคิวยาวนะคะแม่ชี อ้าว บุญกุศลที่ ท่านได้ทำมาร่วมในวันนี้ ก็จะเป็นอริยทรัพย์ติดตัวท่านไปทุกภพทุกชาติ จนกว่าจะถึงพระนิพพาน ก็ขอเรียนเชิญกับทุกๆท่านที่มาในวันนี้ เขาบอกสีสีเขียวเหนียวซับแต่จริงๆเหนียวอริยทรัพย์ไปเรียบร้อยแล้ว เอาเลยคุณสาร คุณสารคุณติ๋ม มาไกล ก็ขอขอบคุณกับและอนุโมทนากับผู้ที่ทำโรงทานทุกๆท่านเลยนะคะ ได้ มีก็ขอให้ท่านอิ่มหมีพีมันไปทุกๆทุกชาติไม่ถึงไม่ขาดไม่ไม่ขาดไม่แคลนนะคะ พออานิสงส์นี้ไม่ต้องพูดเลยการทำโรงทานเนี่ย จิตคนที่ไปรับทานก็เป็นจิตบุญจิตกุศลจิตที่เขาใฝ่ไฟที่จะมาหาบุญ ไฟกุศล เราก็ได้ทำ อาหารถวายทั้งพระถวายทั้ง ฆราวาสตรงนี้เป็นบุญอันสูงสุด ไม่ไม่
ได้ไหมลูก